แก้ไขเรียบร้อยศิวกรเรียบร้อยไหม เรียบร้อย Translate in Thai ให้แปลเป็นภาษาไทย Number one อ่านนักเรียนเขียนคำสั่งนิดหนึ่งจะได้คุ้นเคย T R A N S L A T E translate I N in T H A I Thai translate in Thai แปลเป็นภาษาไทย ไม่ต้องเขียนประโยคภาษาอังกฤษ แต่ให้นักเรียนเขียนประโยค ภาษาไทย ความหมายภาษาไทย ทาน T R A N S L A T E translate in Thai โอเค number one ดูนะ number one เขียนความหมายเป็นภาษาไทยเลยครูไม่บอกแล้ว There are three seasons in Thailand เขียนความหมายเป็นภาษาไทย ไม่ต้องอ๋อดังเขียนเลยลูก Please write เขียนความหมายลงไปในสมุด ประโยคภาษาอังกฤษต้องเขียนไหมคะ ไม่ต้อง ธนดลเขียนหรือยัง ไม่ต้องอ๋อดังเขียนไปด้วย Number one There are three seasons in Thailand เขียนความหมายเป็นภาษาไทย Next อย่าช้านะคะ It's hot in the hot season. It's hot in the hot season. ต้องเขียนภาษาอังกฤษไหม ไม่ต้อง เขียนความหมายลงเลย ลงในสมุดเลยค่ะ ถ้าช้าครูจะไปเร็วเลย ถ้ายังห่วงคุยกันอยู่นะ ไม่ยากเลย Number four, number three, number three ประโยคที่สาม It's cool in the cold season. It's cool in the cold season. COOL ตัวนี้นะ อากาศยังไม่ถึงขนาด COLD นะ อากาศแค่ทำไม เร็วธนดล ประโยคไหนแล้วครับ เอกบุรุษ Have you finished? Number four. ประวัติก็ต้องเขียนเรียบร้อยด้วย I will แปลว่าอะไร I will take an umbrella in the rainy season. Will แปลว่าอะไรล่ะ เมื่อกี้บอก it will be it will be Friday will แปลว่าอะไร Will แปลว่าจะ will take จะต้องนำอะไร ตรงไหนแปลว่าหนาวยังไม่มีหนาวเลย I will take an umbrella in the rainy season. Number five. The Mother's Day is in August. The Mother's Day is in August. Mother แปลว่าอะไรล่ะ Day Day แปลว่าอะไรอ๋ออีกแล้วอ๋อแล้วตอบให้ได้ด้วย The Mother's Day is in August. Number six. The Father's Day is in December. The Father's Day is in December.
Next. Number 7. It is very hot in April. It is very hot in April. Please underline. ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยเลย เอาละค่ะ please underline ขีดเส้นใต้ Number one ใช้ยุทธธรรม please stand up ใช้ยุทธธรรมตอบค่ะ ถือไมค์แล้วตอบด้วย There are three seasons in Thailand. Translate in Thai. แปลว่าอะไรครับ
ฮะ
ไม่ต้องดูเพื่อนเลย
อืม
There are three seasons in Thailand. เราหล่อสักอย่างเรา ดูที่กล้องเลยไม่ต้องดูเพื่อน There is หรือ there are แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรครับ ตอบสิลูก There is หรือ there are แปลว่า อะไรครับ คุณครูอธิบายให้ฟังไหมเนี่ย อันทิถา ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยลูกน้องหน่อยนั่งให้เรียบร้อยชยุทธรรมตั้งใจเรียนด้วย นั่งให้เรียบร้อยครับ
มี
มีต้องมี S ด้วยเหรอ มี
มีสามฤดูกาลในประเทศไทยค่ะ
Please clap your hand ปรบมือให้แก่อันทิฐาหน่อยค่ะ ตอบใหม่อีกครั้งหนึ่ง There are three seasons in Thailand นักเรียนตอบว่าไง มี สามฤดูกาลใน
ใน
ประเทศไทย
ประเทศไทย
ถูกต้อง ตรวจไปเลย เขียนภาษาไทย มีฤดูกาลสามฤดูกาลในประเทศไทย อ่ะ ตอบว่าไงภูฟ้า ในประเทศไทยมีสามฤดูกาล โอเค ให้ความหมายไม่เปลี่ยน ได้ ประเทศไทยมีสามฤดูได้เหมือนกัน เอาละผ่านนะ Number two ไปสกาวรัฐ It's hot in the hot season. It's hot เป็นไง It's hot นักเรียนห้องนี้แปลกนะ เวลาถามนะ ต้องไปดูที่เพื่อน It's hot อากาศเป็นยังไงล่ะ
ร้อน
ร้อน in the hot season
ฤดูร้อน
ในฤดู ร้อนอ่ะตอบอีกครั้งหนึ่งนักเรียนตอบอีกครั้งหนึ่ง
ร้อน
อากาศ
ร้อน
ร้อน ใน
ใน ฤดูร้อน
อากาศร้อนในฤดู ร้อน มีคนตอบอย่างอื่นไหม ตอบว่าไง อากาศร้อน ยังไม่จบประโยคใช่ไหม ฤดูร้อนอากาศร้อนเปลี่ยนไหมความหมายเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนใช้ได้ อากาศร้อนในฤดูร้อนใช้ได้ ร้อนในฤดูร้อนโอเค ร้อนคือฤดูร้อนไม่ถูก อากาศร้อนในฤดูร้อนใช้ได้โอเค next It's cool in the cold season แทนจาน ฤดูหนาวอากาศ เย็นอากาศหนาวก็ได้ หรืออากาศหนาวเย็นในฤดู หนาวใช้ได้ โอเค number four I will take an umbrella in the rainy season. ฉันจะกางร่มหรือฉันจะนำ will take หมายถึงจะนำ ฉันจะนำ
จะนะ ลม
ฉันจะนำร่มหรือฉันจะใช้ร่มในฤดู
ฝน
ฝนได้ ฉันจะใช้ร่มหรือฉันจะนำร่มมาด้วยในฤดูฝนได้ Number 5.
วันแม่อยู่ในเดือนสิงหาคม
Very good. วันแม่อยู่ในเดือนสิงหาคม เพชรนคร The Father's Day is in December.
วันพ่ออยู่ในเดือนธันวาคม
วันพ่ออยู่ในเดือนธันวาคม โอเค good. Number 7.
เดือนเมษายนมีอากาศร้อน
อากาศร้อนจัดในเดือนเมษายนได้ไหม หรืออากาศร้อนในเดือนเมษายนได้ Very แปลว่ามาก hot แปลว่าร้อน ร้อนจัดร้อนมาก ในเดือนเมษายนตรวจไปเลยนะคะ ความหมายใกล้เคียงก็โอเคนะ ตอนนี้เรามาดูฤดูกาลใหม่จดบันทึกลงในสมุดเลย Seasons in Europe and America ฤดูกาลในทวีปยุโรปและอเมริกา จดลงในสมุด จดบันทึกลงไปเลย คุณครูแก้เอามาให้นักเรียนเรียนแค่ให้รู้ลักษณะอากาศของบ้านเราของประเทศของเราและอากาศในประเทศแถบยุโรปนะเพราะว่าเรามีอากาศเป็นอย่างไรนะคะ เราจะได้รู้นะคะว่าลักษณะอากาศเป็นอย่างไร ใครที่ได้ไปเมืองนอกนี่จะได้เตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์ไปถูกต้องนะ Seasons in Europe and America มีฤดูอะไรบ้าง ใครทราบบ้าง What do you know? มีใครทราบบ้างว่าฤดูอะไร What do you know seasons in Europe? อ่ะเอาใบไม้ผลิภูฟ้าบอกมีใบไม้ผลิโอเคฤดูหนาวหนาวเป็นไงด้วย หนาวจนหิมะตกต้องเล่นสเก็ตน้ำแข็งกันเลยมีอะไรอีก มีฤดูร้อนนะเราใช้คำว่า summer หมดหรือยัง ฤดูล่าสัตว์ไหนฤดูอะไรเป็นฤดูเรามาดูกันนะเอาละบันทึกคำศัพท์ลงไป summer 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 S U M M E R summer ฤดูร้อน ฤดูร้อนบางทีเราก็เอามาใช้ของเราด้วยโอ้วันนี้ช่วงนี้ summer อยู่อะไรอย่างนี้นะเอามาใช้นะพูดกันโดยต้องรู้ด้วยว่าอันนี้แหละมาจากฤดูกาลคือฤดูร้อน S U M M E R summer ฤดูร้อน summer ไป ดูซิฤดูอะไรเอ่ย ฤดู ใบไม้ร่วง autumn หรือ fall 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 แปลว่าตกหรือหล่นหรือร่วง fall F ไม่ใช่ตัว T นะ F A L L fall ฤดูใบไม้ร่วงหรือจะใช้คำว่า autumn autumn A U T U M N A U T U M N autumn ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้ร่วงหมดเลย ร่วงแล้วตายไหมลูกเนี่ย ไม่ตายเหมือนของเราเนี่ยพอใกล้สอบนั้นครูสมัยก่อนนี่จะดูต้นไม้ พอช่วงนี้ต้นไม้จะทำไมละ ร่วง นะเต็มเลยโดยเฉพาะต้นหูกวางนี่เป็นไง โอ้ยร่วงหมดเลยแล้วก็จะแตกใบอ่อนขึ้น นะอาจจะเป็นเรื่องฤดูใบไม้ผลิได้ไหมเนี่ย ได้ไหม ร้อนร่วงพอร่วงหมดแล้วตอนนี้เริ่มอะไรแล้ว ร่วงหมดแล้วใบไม้ก็จะเริ่มแตกเราเรียกว่าฤดูใบไม้ ผลิ อันนี้มาเป็น winter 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 ฤดู หนาวช่วง winter นี้จะมีเทศกาล อะไรเอ่ย คริสต์มาสจะมี คน นักบุญคนหนึ่งเดินสะพายของขวัญไปแจกตามบ้านในคืนที่เงียบสงัด Silent Night ใช่ไหมคะ Silent Night เคยได้ยินไหม Silent Night คืนที่เงียบสงัด มีซันตาคลอสแจกของด้วยนะใกล้กับปีใหม่เลยใช่ไหมคะอันนี้เป็นฤดู นะฤดูหนาว Winter Winter ฤดูหนาว ไป ฤดูอะไรเอ่ย Spring ใบไม้ผลิ ใบไม้ผลิ Spring Spring สุธี Spring สุธียังไม่ได้ยินเลย Spring S P R I N G Spring ฤดูใบไม้ผลิ ผลิ มีกี่ฤดูแล้วลูก ฤดูอะไรบ้าง ตอนนี้ลักษณะอากาศ What is the weather like คำต่อไปเป็นลักษณะอากาศ Warm It's warm อากาศเป็นไง warm อบอุ่นอ้าว เดี๋ยวขอแก้สไลด์หน่อยค่ะ เอาละได้แล้ว warm อบอุ่นเรียนไปแล้ว ลักษณะอากาศต่อไป quite hot อากาศร้อนจัด quite hot ร้อนจัด become ไม่ใช่ลักษณะอากาศ อันนี้เป็นคำกริยาแปลว่ากลายเป็น เป็นคำศัพท์นะคะ กลายเป็น นะชั่วโมงนี้ก็คงจะได้ ได้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาไม่พอให้นักเรียนไปท่องคำศัพท์เกี่ยวกับฤดูกาลนะและฤดูกาลในประเทศแถบยุโรปมีกี่ฤดูกาลนะคะ จดให้หมดแล้วก็ รวบรวมสมุดส่งครูด้วย โอเค see you again next time.